คติภพของอริยบุคคล เมื่อครั้งประทับที่พระวิหารคินจกาวสถะ ณ หมู่บ้านนาทิกะ คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงการเกิดในภพต่างๆ ของคนทั้งหลาย ผู้เคยอุปถัมภ์บำรุงพระรัตนตรัย ซึ่งคนเหล่านั้นตายไปนานแล้ว คนที่พระองค์ทรงกล่าวถึงอยู่ใน10แคว้นคือ กาสี โกศล วัชชี มัลละ เจติ วังสะ กุรุ ปัญจาละ มัชฌะ สุรเสนะ เฉพาะชาวนาทิกะมี50คนที่เป็นอนาคามี ตายแล้วเป็นโอปปาติกะ คือเทวดาประเภทหนึ่ง ซึ่งจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก กว่า90คนเป็นสกทา